โอ้ยสว่างเหลือเกิน อ่ะ นี้เรามาเก็บ ถนนกับ Vios Turbo เอส ซี นะฮะ All New Vios นะฮะ เออมันมีเรื่องอยู่ประเด็นหนึ่ง มันมีเรื่องอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือ โรตีสายไหม ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องเป็นราว อยู่ใน โลกโซเชียลค่อนข้างจะ พอสมควร ถัดจากเรื่องลุงเหยียบหมานะฮะ นะครับ นะครับ ผมว่า ผมอาจจะคิดเห็นไม่ค่อยเหมือนกับคนส่วนใหญ่นะ นะครับ อันนี้เรา เรามาลองดูความเห็นส่วนตัวของผมกันนะสำหรับเรื่องนี้นะ ผมผมคิดว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเรื่องโรตีสายไหมเนี่ย นะฮะ ผมว่าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะบอกว่าไอ้เหี้ยนี่สมควรโดนกระทืบ ไอ้แก๊งเหี้ยนี่สมควรโดนกระทืบสมควรแล้วสมควรอะไรอย่างงี้ นะครับ แต่ผมว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมเห็นเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่า ทุกคนกำลังกำลังมองที่จุดจุดเดียว นะครับ ผมอาจจะใช้คำพูดไม่ค่อยเป็นหรือว่า อาจจะใช้คำพูดที่ ไม่หล่อ หรืออะไรก็ตามนะแต่ผมผมมองเรื่องนี้ว่าณปัจจุบันเนี่ย สังคมของ จิตใจของมนุษย์เนี่ย นะครับ มันกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมมองเคสนี้ แตกต่างกับคนอื่นอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมว่าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารก็ตามนะฮะ คุณ ทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์ นะครับผมมองมุมนี้ ผมมองมุมนี้ นะครับหน้าที่ของ ตำรวจหรือหน้าที่ของทหารคืออะไรครับ คุณต้องระงับเหตุ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดจาก คนปกติสามัญนะฮะ นะฮะ คนปกติสามัญทะเลาะกันหรือแม้กระทั่งกุ้ยทะเลาะกัน หรือนักเลงทะเลาะกันหรืออันธพาลทะเลาะกันหรือโจรทะเลาะกัน ตำรวจมีหน้าที่ ระงับเหตุป้องกันเหตุร้ายนะครับ ทหารก็มี หน้าที่ ที่จะ ระงับเหตุการณ์รุนแรงไม่ว่าจะ คนบุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตามนะฮะในมุมของผมนะ บางคนอาจจะเห็นว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ่มแม่งโลกสวยใบสัตว์ ผมไม่ใช่คนโลกสวยนะครับ ถามว่าเป็นผมเนี่ยผมอยู่ในเหตุการณ์หรือผมเป็นจิ๊กโก๋แถวนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เป็นใครมาไม่รู้แต่ผมอาจจะเป็นจิ๊กโก๋แถวนั้นเห็นไอ้เหี้ยนี่มาทำกลางๆนักลงนักเลงเนี่ย ผมก็อาจจะอยากกระทืบเหมือนกัน แต่ แต่ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สมควรที่ต้องมีวิธีการที่ดีกว่านี้ครับ ไม่ใช่ปล่อยให้คนที่คุณคิดว่า หน้าหมั่นไส้ต่างๆนานาหรือสมควรที่โดนกระทืบปล่อยให้เขาโดนกระทืบบนพื้นที่ที่เรียกว่า สน.อันนี้คือมุมผมนะ นะครับ คุณดูอย่างต่างประเทศคุณอย่ามาบอกเราจะมาบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนตีนต่อยตำรวจ เตะโต๊ะตำรวจกระทืบตำรวจยิงดึงวอหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นะครับ นะครับ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นะครับ เขาจะทำอะไรก็ตามแต่ หน้าที่ของคุณครั้งแรกก็คือว่าถ้าตำรวจโดนต่อยคุณก็ล็อกกุญแจมือเอาเข้าห้องขังถูกไหมครับ ถ้าคุณมองว่า ไอ้เหี้ยนี่เป็นคนเมาอาจจะเมาสุราเมายาเมายาบ้าหรือเมาอะไรก็ตามแต่ คนเมาคือขาดสติถูกไหมฮะ จะเมาอะไรก็แล้วแต่คนเมาคือขาดสติ เราได้เห็นหลายๆเคสเช่นดาราบางคนดาราผู้หญิงเมาขาดสติด่าคนด่าตำรวจตบหน้าหรือ คนรวยมีตังหรือคนจนหรือตาแก่เหี้ยๆที่ทำตัว แย่ๆเวลาเมา คุณปล่อยให้ จิโกสัก สี่สิบห้าสิบ คนมารุมกระทืบเขาได้เหรอ อันนี้ในมุมของผมนะครับ ตำรวจเมืองนอกเนี่ย แค่บางคนเนี่ยถือปืนออกมา คิดว่าเป็นอาวุธปืนเนี่ยแค่ล้วงๆกระเป๋าถูกยิงตายนั่นคือต่างประเทศ เขามีการระงับเหตุซึ่งหน้าซึ่งเด็ดขาดหรือเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเขาก็ต้องล็อกตัว จับควบคุมเอาเข้าห้องขังหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับ อย่างเช่นคนเมาสุราอาละวาด อ้าวเขาไปอาละวาดต่อบนสอนอไอ้เหี้ยนี่แม่งก่างบนสอนอต่อ คุณทำไมไม่จับกุมล่ะครับ เอาเข้าห้องขังสงบสติอารมณ์ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันเตะนู่นเตะนี่แล้วคุณก็ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายไปเรื่อยนะครับ ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปสุดท้าย คนสี่สิบห้าสิบคนหรือสามสิบคนหรือยี่สิบคน มันมาจากไหน แล้วมาได้อย่างไร มันไม่มีทางที่อยู่ๆเนี่ย จะมีกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบ สามสิบคนสี่สิบคนเดินทางมาที่สอนอโดยบังเอิญแล้วมาเจอไอ้เหี้ยนี่แล้วก็กระทืบมัน นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยทำไมตำรวจถึงทำอะไรก็ผิด เพราะอะไรครับ เพราะตำรวจแย่ๆเราไม่สามารถ จำกำจัดตำรวจแย่ๆออกไปได้ก็ทำให้ภาพภาพลักษณ์ของตำรวจเนี่ย ดูไม่ดี นะครับ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณระงับเหตุแต่แรกแล้วคุณจับไอ้เหี้ยเนี่ยเข้าไปในห้องขัง คนดีคนเลวเขาก็คือคน คนดีคนเลวเขาก็คือประชาชนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอาการแบบนี้ คือกำลังขาดสติหรือเมาสารเสพติดอย่างใดก็อย่างหนึ่งถูกไหมฮะ ตำรวจเห็นคนถูกกระทืบบนสอนอลุมปางตายแล้วไม่เข้าระงับเหตุไม่เข้าช่วยเหลือยืนดูมันคือละเว้นหน้าที่นะฮะ ถูกไหม ทำไมคนไม่พูดถึงเรื่องนี้กันบ้าง สมมุติวันหนึ่งเนี่ย มีคนเมา ไปละลานหน้าบ้านคุณ แล้วมี จิโกเจ้าถิ่นไม่ชอบขี้หน้าปาลุมกระทืบคนคนหนึ่งตายต่อหน้าคุณเนี่ย เพียงเพราะความสะใจว่าไอ้เหี้ยมันกวนตีนเนี่ยนะครับ แล้วเขาโดนกระทืบตายเนี่ยสมมุติว่ามันไม่รอดสมองมันเสียพิการเป็นอัมพาตตลอดชีวิต มันถูกต้องเหรอ นะครับ ที่คนเหล่านั้นจะมาลุมกระทืบคนได้ คนที่มากระทืบก็ต้องโดนจับครับ นะครับถูกไหมฮะ ทำไมตำรวจไม่จับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึ่ง เมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ย นะครับ ผมขับรถเนี่ยมีเรื่องกับกระบะก่อสร้างหนึ่งคัน ปาดกับผมปาดไปปาดมานะครับ ผมตามไปจะเอาเรื่องนะครับ แม่งยึกยักกวนตีนผมกวนตีนไปกวนตีนมาผมก็เลยตามพวกมามีรถสองคันมาประกบ ผมลงไปเจรจา แม่งก็ยังกวนตีนสุดท้ายมันหนีผมเข้าไปที่สอนอสอนอหนึ่งนะฮะ พวกผมมากันห้าคนมันมีมาอยู่สองคนเป็นพวกก่อสร้างนะครับ เป็นผู้รับเหมาคนหนึ่งนะฮะ นะครับ โอเค ผมเข้าไปที่สอนอเนี่ย ตำรวจมาเห็นนะครับมีเจ้าหน้าที่ประมาณสี่ห้านาย นะครับผมบอกผมมีเรื่องกันมาก่อนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยว่าผมถูกกวนตีนอย่างนี้ตอนนี้ผมจะเอาเรื่องมันละ ตำรวจทำไงรู้ไหมครับ ไล่พวกผมกลับถ้าผมไม่กลับจะจับ ขอค้นรถ แยกฝั่งนู้นออกไปกันออกไปบอกฝั่งนู้นให้แยกบอกฝั่งผมให้กลับ อ่า ทั้งๆที่ผมก็เอาผมผมยอมรับว่าผมพูดจากวนส้นตีนด้วยเพราะผมจะหาเรื่องคนเนี่ยนะครับ แต่ตำรวจก็ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น เพราะนั่นคือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ คุณ จะโดนต่อยคุณจะโดนอะไรก็ตามแต่คุณแจ้งข้อหาได้ครับทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานหรืออะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างมีกฎหมายกำหนดอยู่ถูกไหมฮะ ถูกไหม แต่นี่คุณปล่อย ให้คน ไอ้เหี้ยมารุมกระทืบแล้วยังไงล่ะ แล้วคนในโซเชียลหรือโลกโซเชียลก็เห็นว่า กระทืบมันฆ่ามันโอ้ยมันกวนตีนสายไหมอร่อยไหมล่ะตีนอร่อยไหมล่ะกระทืบมัน เละตุ้มเป๊ะ นะครับ นะครับ ยังไงเรื่องนี้เนี่ยผมก็มองว่า ตำรวจด้อยความสามารถ นะครับ จะมาออกข่าวหรือว่าเกาะกระแสหรือตามกระแสว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คุณปล่อยให้คนเนี่ยมามีเรื่องกันต่อหน้าคุณเนี่ย ได้อย่างไร คนมาลุมทำร้ายกันต่อหน้าคุณบนสอนอทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงได้อย่างไร เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไหน นะครับ อันเนี้ยผมขอเห็นต่างในมุมของผมนะใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ นะครับ เคสเนี้ย มันเป็นการบ่งบอกว่าจิตใจของพวกเราเนี่ย กำลังเกิดอะไรกันขึ้น ไอ้ไอ้คนนั้นมันอาจจะสักอ้าวคุณอาจจะมองว่ามันเป็นพ่อค้ายากันแหละสัก เป็นพ่อค้ายาขายยาหรืออะไรก็แล้วแต่เว้ย แต่สิทธิมนุษยชนเนี่ยมันก็ต้องมีนิดนึงอย่างน้อย มันก็ต้องระงับเหตุไม่ให้รุนแรงมากขนาดนี้นะครับ นะครับ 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 ผมไม่ได้บอกว่าไอ้นี่มันโอ้โหควรจะลอยหน้าลอยตาถูกต้องเก๋ากลางตำรวจมันอาจจะมีแผลอะไรกับตำรวจมาฝังลึกอยู่ในเบื้องลึกของจิตใจอาจจะโดนจับบ่อยอาจจะไม่ถูกโลกกับตำรวจเมายาบ้าอยู่อะไรเงี้ย ถ้าคุณเป็นตำรวจที่ดีเอ้ยไม่ใช่เป็นตำรวจที่ดีอ่ะคุณเป็นตำรวจที่ดีโอเคผมรู้อาจจะเป็นตำรวจที่ดีนั่นแหละแต่ว่า ก็ต้อง ใช้ฝีมือมากกว่านี้ผมว่างานนี้นะครับ คนที่ควรจะถูกตำหนิ ก็คือเจ้าพนักงานซึ่งมีทั้งกำลังทั้งตำรวจและทหาร ทำไมถึงระงับเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ นะครับ นะครับ แล้วการที่คนเราเนี่ยมันไม่ได้ไปแย่งปืนตำรวจยิงใครตายหรือไม่ได้ไปฆ่าข่มขืนหรือมันไม่ได้เป็นฆาตกรแล้วกำลังจะหนี การจับกุม มันก็แค่คนเมาปากหมาด่าแม่เจ๊กปัญญาอ่อน คือกลางอ่ะนักเลงนักเลงกะโหลกกะลาอย่างเงี้ย นึกออกไหม โอ้โหมันต้องโดนยำตีนขนาดนี้เลยเหรอแล้วเกิดมันตายห่าไปอ่ะไอคนที่ทำเนี่ย มันไม่รู้สึกผิดบาปบ้างเหรอแค่นั้นเอง นะครับ นะครับแต่ ทั้งหมดที่กระทืบ ไม่มีใครโดนจับเลย ไม่มีการจับกุมไม่มีการแจ้งข้อหาไม่มีใดๆเลย ก็ปล่อยให้เป็นกระแสสังคมโซเชียลเป็นสิ่งที่ถูกต้องให้สังคมได้มองเห็นว่าการที่เอาพวกไปรุมกระทืบใครก็ตามที่เราไม่เห็นด้วยที่ทำกิริยาหมั่นไส้ต่อมของเราต่อมตีนของเรา เราจะไปกระทืบเขายังไงก็ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องทุกคนก็เฮและสะใจผมว่า มัน มันเกิดอะไรกันขึ้นเว้ยกับสังคมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับมันเกิดอะไรกันขึ้นกับสังคมนี้ เราไม่ได้เห็นใจไอ้ห่าพวกเหี้ยนี่นะ เก๋าเหลือเกินผมดูคลิปผมก็ตลกนะ ผมดูคลิปผมก็ไอ้เหี้ยสมควรโดนกระทืบแล้วแต่แบบ ผมข้องใจว่า ทำไมไม่มีใครพูดถึงประเด็นคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไหนทำอะไรอยู่แล้วถ้ามันแทงกันตายมันฆ่ากันตาย นะครับ ต่อหน้าตำรวจ ผมว่า มัน มันเป็นสิ่งที่ผิดนะ มันเป็นสิ่งที่ผิดอะนะครับ นะครับ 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 ก็ก็นี่ไงที่เนี่ยคุณคุณคมอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ทันนะ ก็เพราะมันไปกระทืบตำรวจไง มันต่อยตำรวจแล้วมันก็ขับรถหนีเนี่ยก็จับสิครับ ผมพูดถึงตอนนี้คือ คุณต่อยดาบตำรวจคุณเตะตำรวจคุณดึงกุญแจคืนมาแล้วคุณขับรถหนีคุณก็จับเขาเข้าห้องขังสิครับ แล้วทำไมปล่อยให้มันมายืนโวยวายอยู่ทำไม ก็จับใส่กุญแจมือเอาเข้าห้องขังสงบสติอารมณ์เช้ามาก็เอาแม่งออกมาทำประวัติถ้าคืนนี้ถ้าคืนนั้นทำประวัติไม่ได้ ก็จับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องขังไง มันก็จบถูกไหมฮะ เข้าใจความหมายปะ คือถ้าตำรวจเนี่ย ถึงขนาดดาบตำรวจโดนต่อยเนี่ย มันคือต้องจับกุมแล้ว จับกุมเข้าห้องขัง มึงยังเมามึงอาละวาดมึงพิมพ์ประวัติไม่ได้มึงอะไรนะมึงจับเข้าห้องขังก่อนเลยเหมือนคนเมาคนบ้าครับทำไมทีคนเมาคนบ้าคุณจับแล้วเอาไปอยู่ในห้องขังได้ก่อนล่ะถึงเวลาเช้ามาก็เอาออกมาพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติแจ้งข้อหาไปจะแจ้งข้อหากี่ข้อหาก็แจ้งไปมันก็จบตั้งแต่เคสนั้นแล้วถูกปะ คือคนก็พยายามไปพูดว่าก็มันหนีอย่างนั้นมันกวนตีนในปั๊มน้ำมันอย่างนี้เฮ้ยผมกำลังแจกแจงให้ฟังว่า ทำไมตำรวจไม่จับเข้าห้องขังตั้งแต่ทีแรกเพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย ทำไมตำรวจหลายนายที่นั่งอยู่ปล่อยให้มันเกะกะละลานแล้วมีหนึ่งคนถ่ายคลิป ทำไมมีการถ่ายคลิปถ่ายเพื่ออะไรถ่ายคลิปให้มันอาละวาดเสร็จ มีวัยรุ่นโผล่มาจากไหน สามสิบสี่สิบ คนมาได้อย่างไร เออประเด็นมันอยู่ตรงนี้ วัยรุ่นมาจากไหนรู้ข่าวได้อย่างไรหรือวัยรุ่นจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยมึงต้องมานัดรวมตัวกัน สามสี่สิบ คนที่สน.สายไหมนะเว้ยเพื่อจะมากระทืบไอ้นักไอ้ปากหมา สามสี่ คนนี้ ถูกไหม เออ ทำไมไม่มีใครคิดถึงตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่าหนึ่งถ้าตำรวจเด็ดขาด มึงต่อยตำรวจแล้วขับรถหนีนี่มันทำร้ายเจ้าพนักงานเนี่ยสามารถจับกุมเข้าห้องขังได้เลยถูกไหม กระทำก็กระทำซึ่งหน้าคุณจับกุมเข้าห้องขังสงบ ระงับเหตุเรียบร้อยจับกุมเรียบร้อยจนกว่าไอ้ห่านี่สติจะกลับมาก็เอามาทำประวัติแจ้งข้อหาเพราะคนเมาคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องถูกปะ เออ คุณก็เอาเข้าห้องขังพอมันส่างเมาเหมือนคนเมาที่เขาจับกันนะครับทั่วไปอ่ะ นะครับ ส่างเมา ก็เอาออกมาแจ้งข้อหาเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดแต่นี่คุณจับมาเสร็จคุณก็ไปถอดกุญแจมือเอาเข้าห้องสืบสวนไม่ใช่เอาเข้าห้องสืบสวนด้วยเอาเข้าห้องร้อยเวรธรรมดาถูกไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ ปล่อยให้มันด่าให้มันเตะโต๊ะให้มันโวยวาย นะฮะเสร็จปุ๊บก็มาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเสร็จอยู่ๆ แม่ง มีวัยรุ่นนักเลงมาจากไหนสามสี่เขาบอกสี่สิบห้าสิบคนปล่อยให้กระทืบกันบนสอนอ มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเว้ยแค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ย สังคมเรามองกันแต่ความสะใจทุกวันนี้นะครับ สังคมเรามองกันแต่ความสะใจมองกันแต่แบบ ไอ้เหี้ย ถ้าอะไรที่แม่งไม่ถูกใจกูก็ขอให้แม่งชิบหายวายวอดให้แม่ง กระทืบกันให้แม่งเหี้ยอะไรกันไอ้ตายหากันไปข้างนึงกูก็เฮ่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  มันไม่ใช่ว่ะ ตราบใดไว้ที่ตำรวจไทยยังไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับ นะครับดูตำรวจเมืองนอกสิมันเป็นตำรวจรับจ้างเว้ยตำรวจเมืองนอกเนี่ยมันไม่ไม่ใช่กรมตำรวจมันเป็นตำรวจแบบกินเงินเดือนน่ะ มันก็ทำหน้าที่ของมันทีนี้ตำรวจเมืองนอกพอมันทำอะไรผิดโอ้โหกฎหมายแม่งรุนแรงมากคำว่ากฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์มากเว้ย นะครับ นะครับ ปุ๊บแม่งก็โดนจับเหมือนคนธรรมดาโทษก็จะหนักเป็นสองเท่าสามเท่าของคนธรรมดา นะครับ ผมว่าเคสเนี้ยบางมุมเนี่ย หลายๆคนไม่ยอมมองเว้ย นะครับลองดูลองดูมุมนี้ดูนะครับใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมหรือจะบอกว่าผมแม่งแบบ ปัญญาอ่อนแต่คือผมดูข่าวอะไรเงี้ยผมดูพวกนี้เอาง่ายๆคือผม ผมเคยผ่านไอ้จุดพวกนี้มาคือจุดที่แบบ ความจริงมันมี ลับลึกล้ำลึกกว่านั้นแล้วก็เรื่องของสื่อในการเสี่ยมเกาะกระแส ในการวางหมากในการวางแผนของการเขียนข่าวในการสร้างเรื่อง นะครับ ผม เจอมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเวลาเดี๋ยวนี้เวลาผมเห็นข่าวหรือเห็นเหตุการณ์อะไรตามโซเชียลหรือตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามอะไรก็ตามแต่ผมมักจะคิดสองคิดสาม ว่าเออ อยากจะให้คนลองมองดูมุมนี้บ้างครับว่ามัน มันผิดที่อะไรนะครับ มันผิดที่อะไรเหตุการณ์นี้มันเกิดมาถึงตรงจุดนี้ได้อย่างไร นะครับ ผมว่าคนที่เป็นตำรวจหลายๆคนที่ดูอันนี้อยู่เนี่ยผมว่า เขารู้นะเขารู้ว่าบางทีพลาดอะไรไปในเรื่องเรื่องนี้หรือ มันเกิดจาก ความตั้งใจของใครหรือเปล่า นะครับ นะครับ ต้องดู แล้วเหตุอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนี่อาจจะโดนจับอาจจะติดคุกหรือไม่ติดคุกก็ตามแต่ผมเชื่อว่าความฝังใจของคนคนหนึ่งสองคนสามคนพ่อแม่เขาพวกเขา ต่อไปนี้ จะเรียกตำรวจว่าอะไร นะครับ นะครับ คุณต้อง ก่อนที่เหตุการณ์จะเป็นแบบนี้เว้ย นะฮะ ลองฟังมุมของผมดู ว่า ถ้าถามผมนะ ผมว่ามันไม่สมควรเว้ย ที่จะปล่อยให้วัยรุ่น สี่สิบ ห้าสิบ คนเป็นลุมกระทืบคนคนหนึ่งหรือสามคน แทบจะตายห่า เพียงเพราะว่ามัน เมา มัน ขาดสติหรือมันเป็นเหี้ยอะไรของมันหรือเมายาบ้าหรือมันก่างเก๋าหรือมันควยอะไรก็ตามแต่ จับสิครับ จับเข้าคุก ศาลตัดสินก็ติดคุก ถูกไหมฮะ จับเขาเข้าไปอยู่ในฮ่องกง ก็แค่นั้นเอง ป่านนี้มันก็ไม่มีใครมากระทืบมันมันก็ไม่ได้ไปเตะโต๊ะที่สอนอมันก็ไม่มาด่าตำรวจสายใหม่หรือมันก็ไม่อะไรก็ตามแต่ ถูกไหมฮะ ไม่ใช่ไปหาเด็กจากไหนมากระทืบมัน ไม่รู้สิ ผมว่าผมรู้สึกแบบเนี้ย คนที่บอกว่าไอ้เหี้ยสมควรโดนกระทืบไม่รู้นะวันหนึ่ง คุณไปทำตัวเร็วๆหรือทำตัวพลาดหรือ ไอ้เหี้ยเกิดไปเมาเลื้อน แล้วตำรวจปล่อยให้สมมติว่ามีคนหมั่นไส้คุณนะคุณลองนึกสภาพนะ คุณไปเมาเหี้ยอะไรสักอย่างอาจจะเมายาดมมากไปหน่อยหรือเหี้ยอะไรก็ตามแต่ เหี้ยแล้วคุณก็ไปโดนวัยรุ่นที่เขาไม่ชอบขี้หน้าคุณอะไรเงี้ยหรือมีตำรวจมาขอตรวจรถตรวจเยี่ยวหรือตรวจเหี้ยก็ตามแล้วคุณแม่งเลอะเทอะ นะครับ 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 แล้วถึงเวลาปุ๊บ เอ่อ มีคนมากระทืบคุณตุ๊บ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 แล้วตำรวจเห็นเป็นเรื่องปกติ อ่าเย็บแม่มีเรื่องการปล่อยให้คนกระทืบกันฆ่ากันนักเลงตีกันแล้วไม่จับไม่สนใจไม่แยกแยะไม่ดำเนินคดีกับใครสักคนปล่อยให้มันกระทืบกันเอง คุณจะรู้สึกเว้ย คุณจะรู้สึก นะฮะ บ้านเมืองมันมีกฎหมาย ถ้าตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามแต่ซึ่งผมใช้คำว่าเจ้าหน้าที่แล้วกัน สามารถปล่อยให้คนกระทืบกันต่อหน้าหรือทำตัวเหี้ยห่าปล่อยให้นักเลงกระทืบกันเองเนี่ย นะครับ จะมีกฎหมายไว้หาหีแต่อะไรอ่ะ ผมถามหน่อย บ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นประเทศไทย ใครอยากจะฆ่าใครก็ได้งั้นเหรอใครอยากจะกระทืบใครก็ได้งั้นเหรอ ต่อไปนี้คืออะไรนักเลงเต็มเมืองอย่างนั้นเหรอ หืม ปกป้องเฉพาะคนที่สมควรปกป้องอย่างนั้นเหรอ ใครจะตายหายังไงก็ไปช่วยเหลือกันเองแล้วมันจะมีกฎหมายไปทำไมอ่ะ จะมีผู้รักษากฎหมายไปทำไม โจรตีกับโจรก็ต้องก็ต้องห้าม ถูกไหมครับเพราะ มันผิดกฎหมาย จริงๆอ่าเนี่ยผมเพิ่งรถจอดผมไม่ได้อ่านหน่อยอ่าคุณหนุ่ยถูกไหมอย่างที่คุณหนุ่ยพูดคุณว่าไงใช่ไหม ถ้ากฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายอีกหน่อยบ้านเมืองก็กลียุคครับพวกมากลากไปใครพวกมากก็กระทืบกันไปอย่างนั้นเหรอโดยที่เจ้าหน้าที่ยืนดูอย่างนั้นเหรอ อ่ะผมฝากไว้แค่นี้แล้วกัน ใครจะว่าผมยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมขอเสนอสักหนึ่งหนึ่งมุม หนึ่งมุมที่ผมเห็นเห็นในโซเชียลหรือเห็นในคอมเมนต์ต่างๆนานาผมอ่านแล้วรู้สึกว่า โอเคมันสมควรถูกกระทืบอะใช่แต่ ต้นเหตุที่ทำให้เหตุการณ์บานปลายมาขนาดนี้เราควรจะแก้ไขที่จุดไหน ตรรกะความคิดของพวกเราไปไกลถึงขนาดไหนแล้ว การกระทืบกัน นะครับ ก็รู้ว่าประวัติน่ะมันเหี้ยคือคนเหี้ยก็ตามแต่ก็จับสิครับคุณไม่เข้าใจเหรอจับเข้าห้องขัง ที่คนร้ายฆ่าข่มขืน ลงจากรถไฟกระแทกเชือดคอคนข่มขืนแล้วฆ่า เย็ดเด็ก ฆ่าหันศพเหี้ยอะไรก็แล้วแต่มึงยังมีการทำแผนและมีคนพิมพ์มาเห็นไหม มีการทำแผนขนาดนั้นถูกไหมฮะ เออ ปกป้องอย่างดีขนาดฆาตกรมึงยังปกป้องโอ้โหล้อมคนจะมาประชาทัณฑ์มึงยังเอาตัวบังโดนต่อยยอมปกป้องฆาตกรขนาดนั้นน่ะอะ แต่ไอ้เหี้ยเนี่ย คุณปล่อยให้เขาโดนกระทืบ ขนาดนี้บนสอนอ นะครับ นะครับ ไม่รู้นะ คุณลองดูให้จบแล้วก็ ไปคิดเอา นะครับ นี่มันประเทศมีกฎหมายนะเว้ยมันไม่ใช่ ซินซิตี้อะไรเงี้ย นะครับ ลองเปรียบผมลองเปรียบเปรียบเทียบกันดูในมุมของผมนะนะ นะครับ ถ้าบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรพวกมากลากไปใครอยากจะกระทืบใครก็ได้โดยที่ตำรวจยืนยิ้ม ว่าไอ้เหี้ยนี่สมควรโดนกระทืบผมว่า ใกล้แล้วล่ะ เมืองไทยมันใกล้ไปถึงจุดที่แม่งแบบ อีกนิดนึงอ่ะใกล้แล้วนะครับ แล้วคนที่เขาแบบ มีอำนาจเขาก็จะมาควบคุมคุณเว้ย นะครับ ลองดูคุณลองคิดดูดีๆแล้วกัน ยังไงช่วงอายุผมเนี่ย อีกยี่สิบปีผมก็อาจจะตายแล้วสามสิบปีผมก็อาจจะตายแล้วลูกหลานจะต้องอยู่กับสังคมแบบนี้ต่อไป สังคมที่เรายังไม่รู้เลยว่า ใครจะมาเป็นคนปกครองประเทศใครจะมาเป็นตัวแทนประชาชนหรือใครจะเป็นผู้ใช้กฎหมายกฎหมายนี้จะใครเป็นคนใช้เรายังไม่รู้เลย ประเทศชาติจะอยู่กันยังไงหน้าถ้ามันจะกลายเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน แล้วผู้มีอำนาจที่ ไม่ถูกต้อง อยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะปล่อยอะไรก็ปล่อย ลองดูนะ คุณลองดูนะลองดู ผมว่าอีกนิดเดียว ประเทศแม่งพินาศ คนเราแม่งเริ่มจิตใจมันเริ่มแบบ โหดร้ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ นะ บ๊ายบาย อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคน แต่ผมขอเสนอหนึ่งมุมให้ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ลองดูว่าบางมุมที่เราไม่คิดกันเลย นะครับลองดูว่า ถ้ามีการระงับเหตุที่ดีกว่านี้เหตุการณ์นี้ก็อาจจะไม่เกิด นะครับเพราะผมเคยเจอกับตัวมาแล้ว ผมยังคิดเลยว่าดีแล้วล่ะที่ตำรวจมาห้ามเราวันนั้นไม่งั้นก็คงแย่อะไรแบบเนี้ยนะครับ บ๊ายบายฝันดีทุกคน